สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทิปคนเดิมครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะนำเรื่องราวของตัวเลขจากปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ ที่งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆกันที่807นะครับเข้าตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอนะครับแอดมินขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับก็มาดูกันนะครับสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ ถือว่าได้ปลดหนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า3ตัวตรงๆเลยนะครับสำหรับ807นะครับ อันนี้นะครับเป็น แนวทางการแปลในงวดที่ผ่านมาของแอดมินนะครับ ถือว่าเป็นงวดที่ชัดมากๆนะครับสำหรับ ปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ เป็นงวดที่ชัดมากๆแล้วก็เลขน้อยนะครับก็คือแอดมินจับออกมา3ชุดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ897กับ807แล้วก็827นะครับ ถือว่าเป็นงวดที่ให้ตรงให้แม่นนะครับ เอาละครับก็มาตามกันต่อเลยนะครับสำหรับ1กรกฎาคมนะครับ1กรกฎาคม2565นะครับ ปฏิทินหลวงปู่สวงจะให้โชคต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะครับ สำหรับตัวเลขในปฏิทินนะครับ1กรกฎาคมนะครับก็แอดมินมองเห็นนี่ก็คือ749นะครับคือแว็บแรกนะครับ แว็บแรกคือ749นะครับแล้วก็349นะครับอันนี้คือ2ชุดที่แอดมินมองนะครับ2ชุดที่แอดมินมองว่าน่าจะเป็นนะครับ ก็คือ749แล้วก็349นะครับแต่ถ้าดูดีๆนะครับสังเกตดีๆก็อาจจะเป็นเลข2อยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนจะมีเลข2อยู่ด้วยนะครับฉะนั้นและอาจจะมองเป็น729นะครับด้วยก็ได้นะครับ729 726นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับแนวทางตัวเลขนะครับแอดมินเห็นเป็น7249และ3249นะครับก็ระวัง9จะเป็น6นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับแอดมินเลยจัดชุดนี้ให้นะครับ349 346 324 724 749 746แล้วก็326นะครับ ส่วนชุด2ตัวก็นะครับจับตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางที่แอดมินมองนะครับส่วนเพื่อนๆจะเห็นเป็นอย่างไรนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าการมองของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดวงในการ ดูตัวเลขก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะครับเอาละครับบ่อยครั้งนะครับที่ปฏิทินหลวงปู่สวงมักจะออกข้ามงวดนะครับแอดมินก็จะแปลข้ามงวดให้เลยนะครับ แปลข้ามงวดด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางเพราะว่า อย่างที่แอดมินได้แจ้งอยู่เป็นประจำนะครับนั่นก็คือ มักจะออกข้ามงวดนะครับในช่วงนี้นะครับ เอาละครับแนวทางข้ามงวดนะครับแอดมินเห็นเป็น2ลักษณะด้วยกันนะครับนั่นก็คือมองเห็นเป็น2 4 5 8 หรือ 2 7 4 5 8 นะครับอันนี้คือตามมุมมองที่แอดมินเห็นนะครับฉะนั้นแล้วแอดมินเลยจัดชุดตัวเลขให้ ตามนี้นะครับคือ 2 5 8 4 5 8 7 5 8 2 7 8 2 7 4 2 7 5 นะครับ ส่วนชุด2ตัวเพื่อนๆลองดูนะครับก็อาจจะเป็น 2 4 4 2 นะครับ 2 7 7 2 นะครับ 5 8 8 5 นะครับ 4 5 5 4 นะครับ หรือจะเป็น 5 2 2 5 นะครับ 8 2 2 8 นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ที่จะลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือเลขล็อกกำลังวันสูตรโบราณนะครับก็ถือว่ายังให้โชคต่อเนื่องนะครับสำหรับเลขล็อกกำลังวันสูตรโบราณนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเลขออกวันพฤหัสบดีนะครับเสียดายไม่เข้า3ตัวนะครับก็มีเข้า2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ คือเข้าที่07นะครับ07แล้วก็92นะครับงวดที่แล้วนะครับวันพฤหัสบดีนะครับ ก็ไม่มีหลัก8นะครับ ก็ถือว่า เป็นงวดที่หลุด3ตัวนะครับเพราะว่า ไม่มี8นะครับปกตินี่จะเข้าหลัก3ตัวติดๆกันมาหลายงวดแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับเลขกำลังวันสูตรโบราณนะครับ เอาละครับไปดูกันในงวดที่จะถึงนี้นะครับศุกร์นะครับ หวยออกวันศุกร์นะครับให้แนวทางเลขเด่นนะครับมาที่หลัก1นะครับ ให้แนวทางเลขเด่นมาที่หลัก1นะครับหวยออกวันศุกร์นะครับ ก็ถ้าตามมุมมองของแอดมินนะครับมี คือชอบนะคือมองว่าหลัก8อาจจะยังอยู่หลัก7อาจจะยังมีนะครับ หลัก8อาจจะยังอยู่หลัก7อาจจะยังมีนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่า ตามมุมมองและแอดมินก็แอบชอบมีหลัก5นะครับ แต่งวดนี้ไม่มีหลัก5นะครับ ถ้ามีหลัก5แอดมินก็อาจจะเป็น514อะไรอย่างเงี้ยนะครับ514 517อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็อาจจะชอบเป็น614 641นะครับหรืออาจจะเป็น817อาจจะยังอยู่ก็ได้นะครับ เอาละครับอีกหนึ่งเลขกำลังวันนะครับที่ จะพลาดไม่ได้นะครับที่จะนำมาคำนวณด้วยนะครับนำมาประกอบการพิจารณาด้วยนะครับ นั่นก็คือเลขกำลังวันในรูปแบบนี้นะครับ เพนกวินน้อยนะครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ให้เด่น6เด่น3เด่น7นะครับ แอดมินก็มองว่ามีหลายตัวที่สวยๆทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น6 3 65 68 67 นะครับ หรือว่าจะเป็น 34 72 74 76 นะครับ ก็ถือว่าสวยหลายชุดทีเดียวนะครับสำหรับเลขกำลังวันในรูปแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาต่อดูนะครับ ว่าชอบชุดไหนอย่างไรนะครับ และก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือเลขกำลังวันที่คำนวณโดยอาจารย์โกบุญนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าบนเข้าล่างนะครับสำหรับ 0770 2992 นะครับ ดูดีๆก็จะมีโชคนะครับ งวดนี้นะครับวันศุกร์นะครับที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็น มองจับตาที่หลัก 6 หลัก 1 หลัก 7 หลัก 3 นะครับ หลัก 6 หลัก 1 หลัก 7 หลัก 3 อันนี้ก็จะไปตรงกับเลขกำลังวันสูตรโบราณ แล้วก็สูตรเพนกวินเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ถ้าจะไปเจาะลึกดูตัวเลขนะครับ ที่ไปตรงกับปฏิทินด้วยนะครับ ก็จะมี 65 56 67 76 68 86 นะครับ 1771 1 1551 นะครับ 1881 7447 7557 นะครับ 7887 นะครับ แล้วก็ 3443 3553 3663 นะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับ เลขเด่นประจำวันนะครับ เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาต่อดูอีกทีหนึ่งนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ เนื้อหาทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ สวัสดีครับ